ในบรรดาพระเครื่องสายวังหลวง หากจะเอ่ยถึงสุดยอดแห่งศรัทธาและศิลปะที่หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียว พระกริ่งปวเรศขนาดบูชา คือองค์ที่โดดเด่นที่สุดองค์หนึ่ง องค์พระนี้ไม่ได้มีดีแค่ความงามสง่า หากแต่เปี่ยมด้วยพุทธคุณและเรื่องราวทางประวัติศาสตร์อันลึกซึ้ง ต้นกำเนิดพระกริ่งปวเรศย้อนกลับไปในสมัยรัชกาลที่สี่ โดยสมเด็จพระมหาสมณะเจ้า กรมพระยาปวเรศวริยาลงกรณ์แห่งวัดบวรนิเวศ ทรงโปรดให้สร้างขึ้นเพื่อเป็นพระพุทธรูปประจำพระองค์ และแจกจ่ายในงานพิธีสำคัญ โดยอ้างอิงรูปแบบจากพระกริ่งจีนโบราณ ผสมผสานกับพุทธศิลป์แบบไทย ภายในบรรจุเม็ดกริ่งที่ให้เสียงใส กังวาน และหนักแน่น เปรียบเสมือนพลังบริสุทธิ์ภายในองค์พระ พระกริ่งปวเรศที่ถูกจัดสร้างขึ้นตามแนวทางต้นตำรับ ล้วนผ่านพิธีกรรมแบบช่างหลวง ใช้โลหะศักดิ์สิทธิ์ และประกอบพิธีปลุกเสกโดยพระเกจิผู้เรืองเวท วัดสำคัญสายวังหลวงแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ องค์พระมีลักษณะเฉพาะ รายละเอียดลึกชัด สง่างามทุกมุมมอง ตั้งแต่พระพักตร์ยันฐานบัว ประณีตในแบบงานช่างชั้นสูง พุทธคุณของพระกริ่งปวเรศได้รับการยกย่องว่า ครอบคลุมทั้งเมตตา คงกระพัน แคล้วคลาด และเสริมดวงชะตา ไม่ว่าจะตั้งบูชาไว้ภายในบ้าน หรือเป็นของมงคลประจำตระกูล พระกริ่งปวเรศขนาดบูชา คือของคู่บุญที่มอบพลังศรัทธาให้กับผู้ครอบครองอย่างลึกซึ้ง นี่ไม่ใช่แค่พระเครื่องธรรมดา แต่คือเครื่องหมายแห่งบารมี ความศรัทธา และวัฒนธรรมอันยิ่งใหญ่ที่ยืนยงเหนือกาลเวลา พระกริ่งปวเรศ หนึ่งในสยามองค์เดียว ครบทั้งพลังและความหมาย